นี่ค่ะก็เป็นผักไทยที่เราไปซื้อมาเมื่อเช้า จากบอกดูลักนะคะ อยู่ทางภาคตะวันตกของฝรั่งเศสค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องสะใภ้เกาหลีนะคะ อุ้ยไม่ใช่ค่ะ จากดาด้าทัวร์นะคะ ฝรั่งเศส สวัสดีจากฝรั่งเศส วันนี้วันเสาร์ที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดมั้ง น่าจะใช่ ถ้าไม่ผิด วันนี้มีความปลาบปลื้มกับการได้ผักไทยมา ได้อยู่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ คือว่าเพื่อนเนี่ยชวนไปเที่ยวเออบอกโดลัก มันก็คือทะเลสาบน้ำจืด ก็จะมีแบบเหมือนเป็นชายหาดน้ำจืด แล้วก็จะมีสวนสาธารณะ แล้วก็มีพี่ๆน้องๆคนไทยคนลาว แล้วก็เขาเรียกว่าพวกกะเหรี่ยงหรือแมวนี่แหละ อันนี้ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษด้วยนะคะ เขาปลูกผักแล้วเขาก็เอามาขายกันค่ะ คือดาเนี่ยอยู่มาหลายปีแต่ว่าไม่เคยไป ครั้งที่เคยไปก็เราก็ดูไม่รู้ว่านี่คือการขายของ มันก็เหมือนเขารถมาจอด สำหรับคนที่มาอยู่ใหม่นะคะ ก็จะนำเสนอให้ ราคาไม่แพงเลย ถ้าคุณอยากปลูกผักก็ปลูกไปเถอะค่ะ ดาเนี่ยพยายามปลูกมามาก แต่ผักไทยนี่ปลูกยาก ต้องปลูกในกรีนเฮาส์ ปลูกในกรีนเฮาส์ก็เจอพายุร้อนเกินไปอะไรเกินไป ครั้งนี้ก็เลย ชวนแฟนเป็นเลยว่า เป็นยังไงบ้าง อยากรู้ เพื่อนๆคะ มันถูกมาก แนะนำเลย อย่างเอ่อใบแมงลักเนี่ยกำเนี้ยหนึ่งยูโร อย่าเทียบกับราคาเมืองไทยนะคะ เพราะเมืองไทยอ่ะคุณจะสามารถหาซื้อได้ที่ห้าบาทสิบบาท แต่อันเนี้ยหนึ่งยูโรก็สามสิบเจ็ดบาท แต่ถ้าเทียบเวลากับที่คุณปลูกเนี่ย มันเทียบกันไม่ได้เลย ถั่วฝักยาว ถึงแม้มันจะไม่ได้ยาวเหมือนที่ <laughs> ที่เราควร ควรจะได้ แต่ก็ถือว่า เฮ้ย เอาวะ หนึ่งยูโรอ่ะ ก็ได้ช่วยอุดหนุนพี่น้องคนไทยคนลาวด้วยกัน คนเอเชียด้วยกันอะไรเงี้ย และสิ่งที่ตื่นเต้นมากคือ ได้กระเพราค่ะ กระเพรา แต่ซื้อมาสองกรัมนะ กรัมละหนึ่งยูโร ทุกคน มันคือกะเพราแท้ๆ มันไม่ใช่บาซิลิกของฝรั่ง แล้วดาก็ได้ เอ่อ โหระพาหมุยเมนูหอยลายต้องมาเลยแหละเนี่ย เนี่ย ห้าสิบเซน ก็เท่ากับก็ครึ่งหนึ่งของสามสิบเจ็ดบาท ถูกมาก ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งกำละ ไม่แน่ใจว่าหนึ่งยูโรหรือสองยูโรนะ เออ แต่ดันได้ผักบุ้งที่ว่ามันเขาเอาแต่ยอดมา ก็ไม่เป็นไร ก็ ถือว่า ไม่ได้ปลูกเลยไปเช้านี้ แต่ว่าต้องไปเช้านิดนึง เพราะว่าดาอยู่ห่างจากบอกโดก็หนึ่งชั่วโมงครึ่งใช่ไหมอืม นี่กระเทียม สองยูโรห้าสิบ เฮ้ย โอเคอยู่นะ เพราะถ้าไปซื้อที่ในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย เออสามหัวมันก็ประมาณสามหัวสี่หัวประมาณสามยูโร แล้วก็ถุงนี้ค่ะ ถุงนี้สามยูโร ไม่รู้ว่าคนขายนี่เขาได้อะไรบ้างไหม คืออาจจะทำเยอะไงขายเยอะ แล้วก็ได้ข้าวโพดมาถุงฝักเล็กๆ คือถุงละสอง สองยูโร แต่มีทั้งหมดห้าฝักนะ แต่กินไปแล้วสามฝัก อืม เนี่ยค่ะ คืออันนี้ก็กินไปแล้ว คือพอลูกชายดากินอ่ะ โอ้บอกอร่อยมากเลย อืม กินโชว์ค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่า พิกัดของ ตลาดเนี้ยอยู่ตรงไหนก็ เดี๋ยวลองดูในวิดีโอนะ ลองติดตามดูก็ ลองไปตามพิกัด เขาว่าจะขายกันวันอาทิตย์เช้า ก็ช่วงหน้าร้อนอะ ยังไม่หมดนะ ถ้าใครอยู่รอบๆละแวกนี้ หรือ ใครอยากจะมาเที่ยวบอกโดอะไรเงี้ย ก็ลองแวะดู มีหมดเลยผัก เออ มะระก็มี แต่ดาไม่ได้ซื้อ มะระ ฟัก แต่รอบนี้ไม่เห็นมะละกอ มะละกอเป็นที่ขาดแคลน ยังไงก็ ติดตามชมคลิปได้เลยนะคะ มาถึงแล้วค่ะทุกคน เก้าโมงครึ่งนะคะ คนน่ะเริ่มที่จะ ซาแล้ว เพราะว่าถ้ามาซื้อผักเขาบอกต้องมาแต่เช้าตรู่อะไรเงี้ย แต่ดามาถึงเก้าโมงครึ่ง เพื่อนๆก็นั่งทับรับประทานอาหารกันเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เดินเริ่มเริ่มอิ่มแล้วค่ะ เริ่มเดินแล้ว เดินเดินย่อยอาหาร ก็เสื้อขาวนี่คนเวียดนามนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้นะคะมาอยู่ที่บอกโดลัก ก็เป็นทะเลสาบน้ำจืด มากับเพื่อนคนไทยก็มาซื้อผักกันค่ะ นี่นะคะ คือชมหน้าของเพื่อนๆเรา กุ้งค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
อ้อมค่ะ <laughs> คือสองสาวนี้ก็ตัวติดกันนะช่วงนี้
ไม่มีงานทำค่ะ ไปไหนก็ไปด้วยกัน
นางมีงานทำ ทำงานทั้งคู่ค่ะ
เลยไปมันมีห้องน้ำเออเออไปห้องน้ำเดินไปหน่อยแล้วกัน
ก็นั่นไงตรงนั้นแหละห้องน้ำ
จริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นสวนสาธารณะใช่ไหม เออ ก็คือ
ก็เหมือนซันตะยักนั่นแหละ
ใช่ก็เหมือนซันตะแยกก็แหละ
เป็นปาร์ค
ก็เหมือนกับ ทางที่ดาอยู่ทางสันตยะก็คือเป็นสวนสาธารณะมีทะเลสาบน้ำจืด
เมื่อก่อนมันเป็น นะไม่รู้มันเป็นอะไรไม่ตาแม่งตามเสื่อมอยู่ละ
อันนี้คือป้ายบอกว่าอันตราย
เออนี่เราไปถ่ายรูปกันตรงนี้ก็ได้นะ
ถ้าทางน้ำจะลึก
มาถ่ายรูป คนไม่ค่อยเยอะนะแต่น้ำก็สะอาดอยู่นะ น้ำยังเขียวๆเหมือนทะเลอยู่
คนไม่เยอะเนาะ
นี่คือลอดช่อง ไปไหนคะ
ไปเดินในเมืองกันไหม
Center เหรอ ไปสิจ้าไหนๆก็มาแล้ว
นั่งรถนั่งรถเมล์ไปหรือว่ายังไง
Pardon.
Voilà.
Ở đây lâu lắm hả?
Tu parles français avec.
ตรงนี้นะคะก็เป็นตลาดที่คนไทยคนลาวแล้วก็พวกเออคล้ายๆพวกกะเหรี่ยงอย่างเงี้ย เขาปลูกผัก อยู่รอบๆนอกเออเมืองบอร์โดเขาก็จะเอาเข้ามาขาย ซึ่งก็ขายราคาไม่แพงนะ เดี๋ยวพาถ่ายให้ดู เนี่ย เนี่ยเขาก็จะมี ขาย ก็จะมีพวกคนแอฟริกันนะคะมาซื้อ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเราจะพาไปเดินในในเมืองบอกดูนะคะ
มาถึงในเมืองบอกโดแล้วค่ะ ตรงนี้เป็น center เลยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินย่านช้อปปิ้งกันนิดนึง ระหว่างนี้ก็กำลังหาที่จอดรถกันค่ะ เห็นคนต่อคิวไหมเมื่อกี้เนี่ยร้านอาหาร ตอนนี้ทุกอย่างก็เริ่มจะกลับมา ค่อนข้างปกติแล้วนะคะ จากเหตุการณ์โควิด แต่ยังต้องใส่หน้ากาก นี่ค่ะ เจอมาริโอแวะทักทายจ้า มาริโอจ๋าหล่อจังเลย <laughs> ค่ะ ตรงใจกลางบอกโดตรงนี้ เซอร์ไพรส์มากเลยนะ มันเป็นประตูช่องแบบเข้ามา เราเข้ามาเราจะเห็นลูกโป่ง แล้วก็จะเห็นร้านค้าหลายๆ ร้านที่เมื่อก่อนเรามาเดินเราไม่เคยเจอ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์Dada Tourด้วยนะคะ